เอาเลยคี ชูไว้ชูมือสองค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมคู่กับ ดาราอืมอย่า ใช่ไหม
เท่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม อะไรอ่ะใช่ไหมพอเถอะ ตอบยัง
กิ้งขึ้นมาด้วยดิกิ้ง
จริง นิ่ง
กิ้งขึ้นมาได้แล้ว
นิ่ง นิ่ง
กิ้งขึ้นมาได้แล้วกุ้งกิ้งขึ้น
อันนี้ นิ่ง
ชอบเบียดกุ้งกิ้งขึ้นแล้ว
นิ่ง
กิ้งขึ้น
เออ
อึ๊บ
กิ้งแล้วขาน่ารักอ่ะ
ขึ้น เด้อ อึ๊บ แขวงเลย
เอา
Yeah so cutie
สนุกไหม
สนุก
ลงเลย ลงวะ
ไม่ลงเลยฝัง
เบียดทำไม เบียดทำไม
ค่ะ ขอจบการรายงาน
ดูเน่า
แขวงเยอะๆเลยโกโก้ โกโก้บังอ่ะ
เอ้า
โกโก้ต้องแขวงข้างๆดิ อย่า
มันชอบเหรอ
ไม่รู้กันดิ นางเฉย
ดูมันชอบนะ
อย่า
ไปไปสักนานแล้วเดี๋ยวอัพช้า